ส่วนทางด้านเครือข่ายจิตอาสาสภากาชาดไทยครับก็ได้ร่วม ขบวนคาราวานจิตอาสาเดินทางไปทำกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ในโครงการคาราวานจิตอาสามอบคุณค่าสู่สังคม ภายใต้แนวคิดกิจกรรม อาสาสมัครกาชาดให้ด้วยใจ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ นางสุนันทาสอนอนุสินผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดได้นำอาสาสมัครกาชาดมาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดวัดป่าภูริทัศน์ปฏิปทาราม การให้บริการตัดผมแก่ประชาชนโดยอาสาสมัครกาชาดการกำจัดลูกน้ำยุงลาย การพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยการทาสีรั้วโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าปทุมธานีล้วนเป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนและช่วยเหลือปัจจัยขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางทางสังคม ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานจิตอาสาให้กับประเทศไทยครับ